ระหว่างที่รอขนานรักปักหัวใจ อี พี ที่สอง ซึ่งเป็นตอนจบ ยกหน้าที่ความฮาให้กับบิวจากช่องบิวคนพเนจรก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมนายหม่องแล้วก็เหมียวถือลูกท้อนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมกับเจ้าเหมียวแล้วก็กัญชลีอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นก็เพราะว่า ผม ได้ลูกแฝดครับ
แต่ว่าสิบเรื่องขำๆนะครับ ไม่เคยหยุดนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาเล่นกันสดๆกันที่โรงพยาบาลนะครับ
และวันนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เฮ้โทนี่ฉันถามแกหน่อยสิ แกเรียนมอเกษตร แกจบออกมาจะเป็นชาวนาอย่างนั้นเหรอ อ๋อถามอย่างนี้ แกเคยเห็นคนจบจุฬาแล้วออกมาเป็นว่าวไหม นี่รู้อะไรไหม ตั้งแต่เราเลิกกันไปอ่ะ ผมอ่ะก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะ อืม จะยกโทษให้ดีไหมเนี่ย เออจริงเหรอ จริงสิเจน ผมไม่โกหกคุณหรอก โอ้ยไงบอกไม่เคยลืมไง ฉันชื่อนุ่นต่างหากจ้ะ นี่น้องคนสวย ต้องคุยกันนานแค่ไหนอ่ะ หนูถึงจะยอมเป็นแฟนกับพี่อ่ะ ห้า อ๋อ ห้าสัปดาห์ใช่ไหม ไม่ใช่ งั้นห้าเดือนใช่ไหม ห้าสี่สามสองหนึ่ง ตกลงค่ะ ฮัลโหล นี่คุณ อยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอ่ะ ดึกแล้วนะรู้ไหม อ๋อ ผมอยู่กับเพื่อนน่ะ อ๋อ อยู่กับเพื่อน แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ ก็อยากกลับนะที่รัก แต่ผมอ่ะยังทะเลาะกับเพื่อนไม่จบเลยนะสิ ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะเรื่องอะไร อ๋อ ผมทะเลาะกับเพื่อนเรื่องเมียใครสวยกว่ากันอ่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็กลับดีๆนะที่รัก อย่ากลับดึกล่ะ เออ รอตัวไปที เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่คุณ ทำไมคุณถึงไม่เคยซื้อของขวัญให้ฉันเลยอ่ะ วันเนี้ยวันครบรอบแต่งงานของเรานะรู้ไหม โอ้โห ให้มันน้อยๆหน่อย เล่นยึดเงินเราทุกบาททุกสตางค์ แล้วดันอยากให้เราซื้อของขวัญให้บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ สวัสดีครับ ผมแดเนียลลักคีฟ วันเนี้ยผมมีข่าวสุดสะเทือนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เกิดข่าวด่วน เกิดเหตุสลดใจแม่กินลูกในไส้ แสดงถึงสังคมไทยที่ฟอนเฟะ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆทนไม่ไหว แจ้งตำรวจจับแม่ใจร้าย กินลูกตัวเองได้ลงคอ เนื่องจากลูกป๊อกแปดส่วนแม่นะป๊อกเก้า เออนี่แน่ลูกจิ๋วมีคนว่าลูกเป็นเกย์งั้นเหรอ
ใช่แล้วครับผมเนี่ยอยากจะต่อยมากเลย
อ้าวแล้วทำไมลูกไม่ต่อยมันไปล่ะลูก
ก็พี่เขาหล่อครับนี่
โอ้โห ฟังแล้วฉันจะเป็นลมลูกฉันใจเกเรซะแล้ว นี่แม่เห็นข่าวหรือยังอ่ะคนออกลูกเป็นม้า เอ๊ะก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ ไม่แปลกยังไงอะแม่นี่ม้านะคะ ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่ที่แกโตมายังเป็นแรดเลยนับภาษาอะไรกับม้าล่ะนี่ยังมีอีกนะ นายกบ้านเราอะโตมายังเป็นควายเลย
สวัสดีครับพบกับผมแดนเนี่ยอีกแล้วนะครับข่าวในวันนี้นะครับเหตุเกิดที่ว่าร้านดอกไม้แห่งหนึ่งถูกยกเลิกออเดอร์และต้องปิดกิจการไปเพราะอันเนื่องมาจากสาเหตุที่เขาส่งออเดอร์ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะครับเหตุการณ์มีอยู่ว่ามีการสั่งดอกไม้มากเป็นพิเศษจนจัดแทบไม่ทันและมีคนมารับดอกไม้ที่สั่งทำไว้พร้อมๆกันถึงหกคน โดยคนแรกจะนำไปงานศพ คนที่สองนำไปงานเปิดภัตตาคาร คนที่สามนำไปเยี่ยมคนไข้ คนที่สี่นำไปงานเปิดป้ายร้านเพชรทอง คนที่ห้าให้ข้าราชการผู้ใหญ่ถูกยกฟ้องคดีทุจริต ส่วนคนที่หกคนสุดท้ายนำไปดอนเมืองเพื่อส่งให้นักเรียนสาวที่กำลังจะเดินทางไปเรียนต่อยังประเทศอินเดียแต่เนื่องด้วยความฉุกละหุด เด็กในร้านซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่จัดแจงส่งดอกไม้ให้คนมารับพร้อมกับหยิบการ์ดแนบไปหนึ่งใบผลปรากฏว่าหยิบการ์ดติดดอกไม้สลับกันคนมารับก็ไม่ได้ตรวจสอบก่อนที่จะนำไปส่งดอกไม้ที่ไปงานภัตตาคารจึงมีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าขอให้มันเงียบๆและคนทั่วไปไม่ติดใจ ส่วนดอกไม้ที่ส่งไปให้ข้าราชการที่ถูกยกฟ้องมีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าขอให้มันดังทั่วทิศเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายดอกไม้ที่ไปงานเปิดร้านเพชรทอง มีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าขอให้หายวันหายคืนดอกไม้ที่นำไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาลมีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าขอแสดงความเสียใจที่ต้องจากไปส่วนดอกไม้ที่ไปงานศพมีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าดีใจจังขอให้ไปดีและสุดท้ายนะครับดอกไม้ที่ส่งไปให้นักเรียนสาวที่จะเดินทางไปเรียนต่อยังประเทศอินเดียมีการ์ดเขียนข้อความไว้ว่าขอให้ได้แขกเยอะๆ
เออคุณหมอคะหนูมีข้อสงสัยค่ะคือหนูกำลังลดน้ำหนักอะค่ะเพื่อนหนูบอกให้งดแป้งอะ
อืมเป็นวิธีที่ดีนะว่าแต่มันไม่ได้ผลงั้นเหรอ
ไม่ได้ผลเลยค่ะคุณหมอเนี่ยหนูไม่ได้ทาแป้งมาสามเดือนแล้วนะคะแต่น้ำหนักหนูก็ยังไม่ลดอ่ะหนูต้องงดลิปสติกด้วยไหมคะรบกวนบอกหนูหน่อยค่ะ
เออสั้นๆเลยนะไปเกิดใหม่ไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสิบเรื่องขำขันในวันนี้
หากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดเวลาว่างยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวันนี้ฝากตั้งชื่อลูกให้ผมหน่อยนะครับเป็นแฝดชายหญิงนะครับ
และที่พิเศษสุดกว่านั้นก็คือจะมีการ คิว แอนด์ เอ นะครับ ถามกันมาได้เลย
สำหรับวันนี้ผมกับเจ้าเหมียวถือลึกท้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ขอขอบคุณบิวด้วยนะคะจาก คิว แอนด์ เอ หรอเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย วันนี้น้องโบติดธุระนะ และอย่าลืม support ให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ